รู้เรื่องยาและสุขภาพกับองค์การเภสัชกรรม ตอนทานยาครบตามระยะเวลากำหนดจำเป็นแค่ไหน
บางครั้งเมื่อไปพบแพทย์หรือพบเภสัชกรจะถูกบอกว่ายาตัวนี้ต้องรับประทานให้หมด ยาตัวนี้ไม่ต้องรับประทานให้หมด หลักการมันอยู่ตรงนี้ครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเชื้อโรคในโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย มีการดื้อยากันมาก เมื่อเราเริ่มที่จะรับประทานยาปฏิชีวนะ หรือที่ยาที่จะเข้าไปฆ่าเชื้อเนี่ยเมื่ออาการเราดีขึ้นหลายท่านเลิกทานยา อันนี้เป็นปัญหาครับ เพราะขณะที่ร่างกายเราสบายขึ้น อาการต่างๆหายไปเนี่ยเชื้อโรคยังอยู่ในร่างกายครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเชื้อโรคที่เข้ามาอยู่ในร่างกายเรานั้นได้ถูกกำจัดไปหมดแล้ว เพราะว่าถ้าขืนทิ้งไว้ไอ้เชื้อที่เหลืออยู่ก็จะเรียนรู้ว่ายาตัวนี้ไปทำอะไรกับตัวมัน มันก็จะเกิดการดื้อยาขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นยาโดยเฉพาะยิ่งยาที่เราเรียกกันว่ายาปฏิชีวนะนะครับ เมื่อคุณหมอหรือเภสัชกรแนะนำให้ท่านรับทานแล้ว ต้องรับทานให้ครบตามจำนวนที่เขาให้มา ส่วนยาอย่างอื่นที่เป็นยารักษาอาการ ท่านเมื่อย ท่านรับประทานยาแก้ปวดแก้เมื่อย เมื่ออาการเหล่านั้นหายไป ท่านก็เลิกยาได้ครับนั้นแยกเป็นสองชนิดนะครับ ยาที่แก้อาการก็รับประทานเฉพาะเมื่ออาการหมดไป หรืออาจจะทานต่ออีกสักมื้อสองมื้อ แต่ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ เมื่อท่านรับประทานแล้ว ท่านก็ต้องรับประทานยาให้หมดครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญในการป้องกันเชื้อดื้อยาในอนาคตครับ
รู้เรื่องยาและสุขภาพกับองค์การเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรม มุ่งมั่นผลิตยาคุณภาพ เพื่อประชาชนได้เข้าถึงยาอย่างทั่วถึงในราคาที่เหมาะสม สร้างความมั่นคง ยั่งยืนด้านยาและเวชภัณฑ์ของประเทศ